สวัสดีครับน้อง
ครับผม
โอ้โห นี่โชว์ฟอร์มสวยเลย
ครับ
เป็นไงครับ รู้ตัวไหมว่าหมดสามยกนี่เราสถานการณ์
เป็นรองครับ
เป็นรอง
โดนขา
โดนขาทำท่าไม่ดี
ครับผม
แล้วก็ทำไมยกสี่ถึงฮึดเบิ้ลแข้งซ้าย
มีอาชีพครับ
เมียฉีดเท่าไหร่ครับทั้งหมด
อาชีพสี่ห้าหมื่นครับ
อืมวันนี้ก็เข้าทาง
ครับ ตอนแรกก็โดนโดนขาน่าจะไปไม่ดีแล้วครับแต่ว่ามีคือซ้อมมาดีเลยครับ
พอใจ อืม มีฮึดเพราะว่าอาฉีดไหมเกี่ยวกันไหม
มันก็มันก็มีครับ มีเกี่ยวบ้างครับ แต่ว่าซ้อมอะไรน่าจะเยอะ อาจจะซ้อมเยอะกว่าครับ
วันนี้ก็
มันเจ็บอยู่ครับ
แล้วคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
ก็เขาก็อาวุธหนักครับ
อืม เห็นเขาบอกว่าเราใหญ่ยาวทำให้เขาชกยาก
น่ามีส่วนครับ
อืม
ครับผม
ฟอร์มหลังนี่กี่ไฟต์แล้วที่เราชนะมา
โอ้ชนะมาประมาณยี่สิบไฟต์แล้วครับ
สิบยี่สิบไฟต์
ครับเพราะตั้งแต่มาครับมากรุงเทพสองปียังไม่แพ้เลย
ไม่แพ้ใครเลย โอ้กี่ไฟต์จำได้ไหมทั้งหมด
ประมาณยี่สิบยี่สิบกว่าครั้งครับ
ยี่สิบไฟต์แล้วว่าวันนี้โชว์ฟอร์มสวยอีกครั้งครับ ในใจมีอยากเจอใครบ้างไหมใน weight ในรุ่นราวคราวเดียวกัน
แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ เพราะว่าร้อยหนึ่งนี่มันก็เล็กเล็กแล้ว น่าจะบีบบีบมากแล้วครับ
อ๋อ บีบไปใช่ไหม
ไม่น่าก็ร้อยสี่ร้อยห้าได้ครับ
อืม เห็นเคยขึ้นรายการกับด่วนเก้าเก้าไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วไม่ไม่ได้ชกกัน
ไม่ได้ชกว่าไม่ไม่สบายครับ
อืม คิดว่าเราฟอร์มแบบนี้เราชกกันได้ไหมตอนนี้
ได้ครับ แต่ขอเป็นร้อยสี่ร้อยห้า
พอร้อยสี่ร้อยห้า
ครับผม
วันนี้ก็ทำสำเร็จ
ครับ
คนให้กำลังใจเยอะเลย
ครับผม
อยากฝากถึงใครเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ขอบคุณเสี่ยโบ๊ทเสี่ยเนาครับ แล้วก็นมิตรนครครับ
ครับ
ก็ขอบคุณมากครับ
ครับผมยินดีด้วยครับน้องครับผมครับครับ
ครับผมขอบคุณครับ
น้ำเม่นไปเลยสวัสดีครับน้ำเม่นโอ้โห
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เหนือพยัคฆ์โชว์ฟอร์มสวยเลย
ก็มันก็ต่อยตามที่ผมบอกไปสั่งที่บอกแหละแต่ว่าแต่ว่า ไอเนี่ยพยักมันได้เปรียบเพชรตุเบถึงว่าไอ้เพชรตุเบมันต่อยแล้วมันเก็บกด
อืม
นั่นเด็กมันเก็บกดแต่นี่มันต่อยแบบล่าเริงเขาบอกต่อย ผมก็คุยทั้งสองข้างเพราะสิทธิเอกทั้งคู่
อืมครับ
เขาบอกให้ต่อยตามนั้น
รูปเกมโดยรวมสามยกนี่ ดูว่าเป็นยังไงตามสายตาของน้ำเมน
ผมก็ดูว่ามันแพ้แต่อาการเลยเนี่ยพยักมันออกอาการพอโดนพอโดนเพชรลูกเก่งเพชรตุเบคือลูกขึ้นคอพอขึ้นคอแล้วมันกดลงมา
ขึ้นคอ
พอหมดยกก็บอกให้มันต่อยแบบที่บอกไว้ว่าเพชรตุเบเขาไม่ชอบอะไร เราเด่นอะไรก็ตามแต่มันไม่ต้องไปเก่งมันก็ออกกัน
ปล่อยหมดยกสี่ก็
ขาด
ขาดเลยครับ
เพราะดูว่าปลายปลายเขาขาดเพราะมันต่อยตามมันเก่งแล้วอย่างมัน มันจะฟันศอกว่ามันไม่กล้าฟันเพราะว่าเพื่อนไอ้อยากอยากจะฟันก็ไม่ได้ไอ้ฝั่งนู้นก็อยากจะรุนแรงก็ไม่ได้ที่พอต่อยมาตัวเองโดนแล้วยุบไปจนเป๋
อืม อ๋อ อืม
ก็ขามันก็ เราก็บอกไม่ถูกนะว่าเจ็บสภาพจิตใจเด็กมันอยู่ด้วยกันแล้วมัน
อืม
ต่างคนก็ต่างเกรงใจกันที่พอโดนผู้ใหญ่ว่าก็ต้องปล่อยหมด
อืม ครับโดยรวมผลงานน้ำเมนพอใจกับลูกศิษย์ไหมครับ
วันนี้ก็ ไม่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 เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
สำหรับไอ้เหนือพยัคฆ์นะเพราะว่าต่อยแล้วออกอาการจะยอมมีชุดหนึ่งนะ
ครับ คือ จุดนี้จุดนี้เลยใช่ไหมที่ต้องปรับปรุงแก้ไขใช่ไหมครับ
ใช่ ผมพี่ดูว่าไม่ใช่เพราะมันยอมเพราะไม่นั่นยอมเพราะความเป็นเพื่อน
อืมเขาเป็นเพื่อนกัน
เพื่อนก็ทำแรงก็
ลูกลูกเกรงใจ
อ่ะเออบางทีมันเข้าไปแล้วแต่ที่ปกติมันจะเป็นฟันสองวันนี้มันฟันทีเดียวเลยนะอ้าวเพราะว่าเพื่อนไง
อืม ฟันน้อยครับ อ๋อ
พอเข้าไปก็ไอ้นั่นก็นี่กับเพื่อน
ลูกเกรงใจกัน
อ่า แล้วที่พอยกสี่ไปก็ตัดตรงนั้นทิ้งไปหน้าไอ้แร่แล้วก็ต่อยเต็มที่ต่อยเสร็จค่อยคุยกัน
ก็พอเราบอกปุ๊บก็ออกไปทำตามแผนเลย
อ่า อ่าออกก็ทำก็ทำตามหน้าที่ที่บอกมันก็ทำได้
อืม
อ่าประมาณนี้
วันนี้วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วครับ
ก็ก็ทำอะไร
อาชีพทั้งหมดโดยรวมเท่าไหร่ครับน้องเมน
น่าจะหกหมื่น
หกหมื่นโอ้นี่ก็ยินดีด้วยครับน้องเมนฝากถึงแฟนคลับ
น่าจะ
FC ที่จะติดตามเลยครับน้องเมน
ก็ฝากแฟนคลับของเพชรยินดี แล้วก็แฟนมวยทั่วประเทศนะติดตามผลงานเพชรยินดี ต่อไปแล้วก็จะดูผลงานของผมที่ฝากไว้เพชรยินดีทุกคน
ครับผม ครับ
ประกาศว่าเก่งทุกคน
ครับผมขอบคุณมากครับน้ำเมนยินดีด้วยครับผมครับ
ครับผมครับครับครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงถ่ายเลยถ่ายเลยไลฟ์ไปเลย
ฟัดกันไปฟัดกันมาของเขามันเบิดของเขามันอยู่ได้
เดี๋ยวให้น้องพักหนึ่งแป๊บนึงสวัสดีครับน้อง ยกสี่มันเกิดอะไรขึ้นครับ
หมดไปครับช็อตไปเอง
อืม รู้ตัวไหมว่าตอนนั้นสถานการณ์กลับมาดูดูดีกว่าแล้วนะ
รู้ครับ กลับมาหมดยกสามเป็นต่อสองหนึ่งครับ
เสียดายไหมมีอาชีพไหมทั้งหมด
มีครับมีเยอะแล้ว
เป็นเพราะอะไรที่ยกสี่เราหยุดไปดื้อๆเลย
มันล้มไปด้วย ล้มไปสามรอบเลย
ล้มไปสามต่อ
ครับแล้วก็มาโดนแข้งโดนเข่าอีกช็อตไปเองครับ
อืมถือว่าเกมภาพรวมก็ทำได้ดีนะวันนี้
ได้ดีครับ
เกี่ยวกับคู่ชกเราใหญ่ด้วยไหม
ใหญ่เลยครับ
มันน้ำหนัก
มันสูงครับ
สูงมันทำให้เราต่อยยากไหม
ยากครับ
มีโอกาส
อะไรนะครับ น้ำหนักไปปล่อยๆอะ
น้ำหนักเนี่ยเวทเวทร้อยหนึ่งวันเนี้ยใหญ่ไปครับ
ไม่ใหญ่แล้วครับต่อยได้ครับหมดไปเองเฉย
อืม อืม เกี่ยวเกี่ยวกับเราหยุดนานไหม
ก็หยุดนานสามสี่เดือนได้
ไฟต์ล่าสุดที่ชนะด่วนเก้าเก้าไว้ใช่ไหม
ฝนจางใช่ครับ
ก็ไม่ได้เคลื่อนไหวเลย
ไม่ได้ขึ้นไหวเลย
วันนี้ได้เคลื่อนไหวไฟต์หนึ่งแล้ว ในใจอยากแก้มือบ้างไหม
ก็ ถ้ามี
อ๋อเนี่ยเกี่ยวกับยังมาอยากแก้มือบ้างไหมครับ
ก็มีโอกาสก็แก้ได้เลยครับ
น้ำหนักไหนครับ
ครับ
น้ำหนักพิกัดไหนครับ
น้ำหนักเหรอครับร้อยร้อยหนึ่งก็ได้
ร้อยหนึ่งวันนี้ก็ทำให้สำเร็จ
ครับ
อาชีพรวมๆแล้วทั้งหมดเท่าไหร่ครับที่พลาดไป
ก็ ป่าป๋าจะให้อีกแสนถ้าชนะ
อืม หลายแสนเลย
ใช่ครับ
วันนี้ก็ทำให้สำเร็จก็
ครับ ขอโทษแฟนมวย FC ทุกท่านครับ
ครับผมยิดไอเป็นกำลังใจให้ครับผมครับน้อง
เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
ครับผมครับ จะยินดีกับเขาเฉยเลย.